แม่ให้แม่ออนสอนหนังสือพวกข้าหลวงในวังนี่ หล่อนอ่านและเขียนได้ทั้งภาษาไทยภาษาฝรั่ง
มิน่า เสด็จแม่ถึงให้ลูกเอาหนังสือพวกนี้มาให้ และเป็นเยี่ยงไร อ่านรู้เรื่องใช่หรือไม่
อ่าเพคะ ติดบ้างบางคำเพคะ คำที่เป็นคำโบราณ อ่าคำที่ฉันไม่ค่อยเคยเห็นเพคะ
สงสัยตรงที่ใด มาถามฉันได้
อ่า ฉันฉันถามได้เหรอเพคะ
มาใกล้ๆ
ถามเลยนะเพคะ
ได้
นี่เลยเพคะ
ดังมนตราพาเราพบกันดลให้ฉันได้มา